แล้วก็ชาเย็นนะคะ พี่คะช่วยหนูซื้อให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงละ 10 บาท
อี เด็กสกปรกจะไปไหนก็ไปเลยนะ พี่โด่งคะพี่อย่าไปใกล้มันนะ ไม่รู้มันทำสะอาดหรือเปล่า เอาน้ำอะไรทำหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
สวัสดีครับคุณลูกค้าเชิญนั่งเลยครับ รับอะไรดีครับ
วันนี้พี่อยากทานอะไรดีคะ
งั้นขอกาแฟดำแก้วหนึ่ง
น้องเดี๋ยวขอเมนูก่อนนะคะ
ได้ครับสักครู่นะครับ นี่ครับคุณลูกค้า
งั้นเอา ชาเย็นนะคะ แก้วหนึ่งพี่โด่งเอสเปรสโซ่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็ได้
ตามนั้นเลยค่ะ
ครับ
พี่โด่งคะดูนี่สิคะกระเป๋าคอลเลกชันใหม่สวยมากเลยค่ะไม่อยากได้อ่ะพี่
ก็สวยดีนะแต่ ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ก็ประมาณ100,000อะค่ะ
ได้จ้ะเดี๋ยวเย็นนี้เราเสร็จงานเราไปดูกัน
จริงนะคะ
นะครับนี่เครื่องดื่มได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ผู้หญิงนี่ผู้ชายครับ
ครับผม
ไม่เห็นอร่อยเลยอะพี่โด่งกินเข้าไปได้ยังไงอะ นี่น้องมานี่ดิ
ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
นี่น้องชงยังไงอะไม่เห็นอร่อยเลยอะไปเปลี่ยนให้ฉันใหม่เลยนะไม่งั้นอะฉันจะคอมเพลนร้านน้องนะ
ครับครับได้ครับสักครู่นะครับ
ไม่อร่อยเลยพี่โด่งกินเข้าไปได้ยังไงอะ
น้อง
ครับ
ไปทำเสร็จแล้วคิดตังค์มาด้วยนะ
ครับผม นี่ครับคุณลูกค้าชงมาให้ใหม่แล้วครับทั้งหมด150 บาทครับ
อ๋อ ไม่ต้องทอนนะ
ขอบคุณมากครับ
ไปเราไปกัน
พี่โด่งคะ ดูรองเท้าคู่นี้สิคะสวยมากเลยค่ะเหมาะกับใหม่มากเลยอะค่ะอยากได้อะ
แล้วคู่เท่าไหร่นะ
ก็10,000 กว่าบาทเองค่ะ
ได้จ้ะเดี๋ยวเราเสร็จนี่เราไปกันนะ
พี่โด่งใจดีที่สุดเลยอะ
โอเลี้ยงไหมคะ มีโอเลี้ยงกับนมเย็นแล้วก็ชาเย็นนะคะ พี่คะช่วยหนูซื้อให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงละ 10 บาท
อี เด็กสกปรกจะไปไหนก็ไปเลยนะ พี่โด่งคะพี่อย่าไปใกล้มันนะ ไม่รู้มันทำสะอาดหรือเปล่า เอาน้ำอะไรทำหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ ไปกันเถอะค่ะพี่
เอานะช่วยน้องเขาหน่อย สงสารเขา
ไม่เอาหรอกค่ะพี่โด่ง ไปกันเถอะค่ะไป
น้องมาตังวางไว้นี่นะไม่ต้องทอนนะ
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
ไปค่ะพี่โด่งอย่าไปใกล้มันค่ะ อีเหี้ยเหม็นว่ะ
แม่จ๋า มาแล้วจ้า
เหนื่อยไหมลูกวันเนี้ย
ไม่เหนื่อยค่ะ
แล้วขายดีไหม
ขายดีสิแม่เหลือแค่3 ถุงเอง นี่แม่วันนี้นะมีคนใจดีซื้อไปทั้ง2
อืม
ถุงแต่ว่าให้หนูมา100อ่ะ คือแบบวันนี้เราได้เงินกินข้าวแล้วแม่
อืม อืม เนี่ยได้เงินมาเนี่ยถ้าเรารู้จักเก็บเล็กผสมน้อยอะนะสักวันหนึ่งมันต้องเป็นของเรา
ใช่แม่หนูนี่นะจะช่วยแม่ขายของแล้วก็เก็บตังค์ให้ได้เยอะๆเลย
ก็ต้องอย่างนี้สิลูกแม่
แม่เดี๋ยววันนี้เราจะไปตลาดกันดีไหม
เดี๋ยวแม่เก็บตรงนี้ก่อน
ค่ะ
พี่โด่งคะ นี่ทำอะไรอยู่เหรอคะทำไมหน้าตาดูเครียดจัง
นี่คุณแต่งตัวสวยแบบนี้คุณจะไปไหนอีกอะ
คือว่าฉันจะชวนพี่ไปเที่ยวแล้วก็กินข้าวหน่อยอ่ะ
ไม่ ตอนนี้สถานการณ์เงินของผมมันไม่เหมือนเดิมนะ ยอดบริษัทของผมมันก็ตก และผมเป็นหนี้อีกหลายที่นะ ผมต้องขายรถมาชำระหนี้ธนาคารนะ แล้วก็บริษัทอื่นๆอีกนะ
จริงเหรอคะพี่โด่งมันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงอะคะ แล้วฉันจะกินอยู่ยังไงอะฉันทำงานแบบคุณไม่ได้หรอกนะ
ถ้างั้นคุณต้องช่วยผมนะ คุณเอากระเป๋าแล้วรองเท้าไปขายใช้หนี้ช่วยผม
นี่คุณจะบ้าเหรอฉันทำแบบนั้นไม่ได้หรอก ฉันจะกินอยู่ยังไงอะคุณไม่มีอะไรเลยอะฉันอยู่กับคุณไม่ได้หรอกนะเชิญคุณอยู่คนเดียวไปเหอะแบบเนี้ย
ไม่ คุณจะไปไหนน่ะ คุณทิ้งผมไปไม่ได้นะ จะรีบหามาใช้นะครับ ครับขอบคุณครับ ครับผม เดี๋ยวผมขอเวลา2 อาทิตย์นะครับ อย่าฮะอย่าเพิ่งเอาไปนะครับ ครับครับฮัลโหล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  ฮัลโหล ตายละจะทำยังไงดีเนี่ย ต้องโทรเลื่อนโรงงาน ตาสกาย ไม่งั้นเขามาส่งของแน่ ไม่มีเงินจ่ายแน่ๆเลยเนี่ย ฮัลโหลครับ นั่นบริษัทสตาร์สกายใช่ไหมครับ พอดีของที่สั่งไว้นะครับคือยังไม่ต้องมาส่งนะครับ อะไรนะฮะ เดี๋ยวจะมาที่บ้านผมเหรอครับ ครับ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  เดี๋ยวคุณเชิญนั่งก่อนนะครับ
บ้านของคุณนี่ก็สวยดีนะคะ
ครับ ผมเกรงใจคุณจริงๆเลย ที่มาหาผมยันบ้านนะ และอีกอย่าง ผมยังไม่มีเงินจ่ายบริษัทคุณหรอกนะ
ฉันเห็นออเดอร์ที่คุณสั่งทั้งหมดแล้วนะคะ คุณไม่ต้องเลื่อนหรือว่ายกเลิกออเดอร์หรอกค่ะ เดี๋ยวฉันน่ะจะให้คุณเอาของไปขายก่อน แล้วได้เงินเมื่อไหร่ก็ค่อยเอาคืนฉัน ผ่อนจ่ายเอาก็ได้
แต่ทำไมคุณ ทำให้ผมมากขนาดนี้ น้อง
ค่ะพี่
น้ำขายถุงเท่าไหร่
ถุงละ10 บาทค่ะ
งั้นเดี๋ยวเอาให้พี่2 ถุงนะ
พี่เอาน้ำอะไรเหรอคะ
น้ำอะไรก็ได้จ้ะ
ค่ะ2 ถุง20 บาทค่ะพี่
ไม่ต้องถอนนะ
ค่ะพี่
สู้ๆนะน้อง พี่ไปก่อนละ
ขอบคุณมากนะคะพี่
นี่ มันจริงเหรือครับนี่
ใช่ค่ะ ส่วนเงิน 20 ล้านที่คุณติดบริษัทของฉันไว้ คุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะคะ คุณมีเมื่อไหร่ก็ค่อยมาคืน ถือว่าเป็นการทดแทนเงิน100 บาทที่คุณเคยช่วยเหลือฉันไว้ก็แล้วกันนะคะ
ครับ
งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ ส่วนเรื่องของ เดี๋ยวฉันจะให้ลูกน้องเอาของมาส่งนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ